แหมสื่อดังเขมรออกข่าวซะใหญ่โต จะว่าว่าฮุนเซนต้องน้ำตาตกใน เพราะคิดว่าท่านหวังอี้จะช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาชายแดนไทยได้ มาดูกันก่อน สื่อดังเขมร Khmer Times ประกาศว่าจีนได้เสนอตัวเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความตึงเครียดบริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทย โดยรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ ได้พบกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา ปรักสุคนทะ ที่ได้เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งระหว่างสองประเทศ และความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจ และการป้องกันอาชญากรรมข้ามพรมแดน โดยท่านหวังอี้ย้ำถึงจุดยืนที่เป็นกลางของจีนในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติและเป็นธรรม โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัมพูชาและไทย ข้อเสนอของจีนมีขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาค และหวังอี้ยังได้วิพากษ์วิจารณ์นโยบายการค้าของสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บภาษีนำเข้าที่สูงจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านปรักสุคนทะ ยินดีกับความช่วยเหลือจากจีน และแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทางเศรษฐกิจ รวมถึงการยกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าส่งออกของกัมพูชา ซึ่งแตกต่างจากภาษีที่สูงกว่าที่สหรัฐเรียกเก็บ การประชุมยังได้เน้นย้ำถึงความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง ภายใต้กรอบ Diamond Hexagon และโครงการริเริ่มต่างๆ เช่น Industrial Development Corridor และ Fish and Rice Corridor ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ทั้งสองประเทศยังได้ยืนยันความมุ่งมั่นในการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามพรมแดน เช่นการพนันออนไลน์ การฉ้อโกง และการลักลอบนำเข้า ME แหมออกมาพูดแบบนี้เดี๋ยวสหรัฐได้ยินท่าทางเรื่องภาษีคงจะหนักนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้บ้างไหมคะว่าทำไมฮุนเซนถึงคิดว่าท่านหวังอี้ จะช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาชายแดนไทยได้ จากข้อมูลที่ค้นพบ สมเด็จฮุนเซนมีเหตุผลคิดเอาเองว่ามีจุดยืนที่เป็นกลางของจีน ที่จีนได้แสดงจุดยืนที่เป็นกลาง และเสนอตัวเข้ามามีบทบาทที่สร้างสรรค์ในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดน ระหว่างกัมพูชาและไทย อิทธิพลของฮุนเซน แม้ว่าฮุนเซนจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ก็ยังคงมีอิทธิพลอย่างมากเบื้องหลังรัฐบาลกัมพูชา ดังนั้นการที่รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชายอมรับข้อเสนอของจีน จึงน่าจะสะท้อนถึงมุมมองของวุ้นเส้นด้วย โดยรวมแล้วการที่กัมพูชายินดีให้จีนเข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ย น่าจะมาจากความเชื่อมั่นในจุดยืนที่เป็นกลางของจีน และความต้องการให้มีบุคคลที่ 3 เข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่ยืดเยื้อนี้ ส่วนถ้าเราดูว่าฮุนเซนกับหวังอี้มีความสนิทสนมส่วนตัวหรือไม่ จากการค้นหาข้อมูลไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน ว่าฮุนเซนและหวังอี้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ ในลักษณะเพื่อนสนิทหรือญาติมิตร แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลที่พบแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระดับประเทศที่แข็งแกร่งระหว่างกัมพูชาและจีน และการพบปะกันของผู้นำทั้งสองเป็นไปในบริบทของการกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจ
การพบปะอย่างเป็นทางการของท่านหวังอี้ได้พบปะกับฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตหลายครั้งโดยเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการเพื่อหารือประเด็นความร่วมมือต่างๆ เช่นการพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุนและการปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน ส่วนความสัมพันธ์ระดับรัฐ จีนถือเป็นพันธมิตรที่สำคัญของกัมพูชา และมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจและการเมืองของกัมพูชา ท่านหวังอี้ได้ย้ำถึงความพร้อมของจีนที่จะเป็นมิตรและหุ้นส่วนที่น่าเชื่อถือของกัมพูชา ส่วนการสนับสนุนรัฐบาลใหม่ หวังอี้เป็นผู้นำต่างชาติคนแรกที่เดินทางเยือนกัมพูชา หลังจากที่ฮุนเซนประกาศส่งมอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้บุตรชายฮุนมาเนต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนของจีนต่อรัฐบาลชุดใหม่ของกัมพูชา ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนและหวังอี้ จึงเป็นความสัมพันธ์ในระดับรัฐบาลและทางการทูตเป็นหลัก คราวนี้ค่ะมาดูการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของจีน แรงจูงใจเบื้องหลังข้อเสนอการไกล่เกลี่ย การวิเคราะห์จุดยืนเที่ยงธรรมและยุติธรรมของจีนและการเปลี่ยนแปลงทางการทูต หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้ระบุอย่างชัดเจนว่า ปักกิ่งยึดมั่นในจุดยืนที่เที่ยงธรรมและยุติธรรม โดยมีเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกในการอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองระหว่างไทยและกัมพูชา ท่าทีสาธารณะนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อภาพลักษณ์ของจีน ในฐานะมหาอำนาจในภูมิภาคที่มีความรับผิดชอบ แนวทางนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่คำนวณมาอย่างดีในกลยุทธ์ทางการทูตของจีน เปลี่ยนจากการทูตแบบนักรบหมาป่าที่แข็งกร้าว ไปสู่แนวทางที่ละเอียดอ่อนและน่าสนใจมากขึ้น ที่ผสมผสานองค์ประกอบของชาตินิยมกับความจริงจังทางเศรษฐกิจ การเยือนทางการทูตของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อเดือน April 2568 ที่เวียดนามมาเลเซียและกัมพูชาซึ่งค่อนข้างหาได้ยาก เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงนี้ ในระหว่างการเยือนนี้สีจิ้นผิงได้เน้นย้ำถึงวาทกรรมครอบครัวเอเชีย โดยส่งเสริมค่านิยมเอเชียแห่งสันติภาพ ความร่วมมือ ความเปิดเกื้อและไม่แบ่งแยก วาทกรรมนี้ถูกนำมาใช้อย่างยุทธศาสตร์เพื่อตอบโต้ที่จีนมองว่าเป็นการใช้อัตราภาษีในทางที่ไม่ถูกต้อง และการครอบงำของสหรัฐในกัมพูชา สีจิ้นผิงได้เสริมสร้างวาทกรรมนี้โดยเปรียบเทียบการเยือนของเขา กับการไปหาเพื่อนเก่า ซึ่งเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง บริบททะเลจีนใต้ การที่จีนชอบการเจรจาทวิภาคีมากกว่าการหารือพหุภาคีสำหรับข้อพิพาทเช่นทะเลจีนใต้ ด้านลดอิทธิพลโดยรวมของอาเซียนลงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเช่นไทยและกัมพูชา เนื่องจากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งกับจีน มักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง และบางครั้งก็จัดตำแหน่งตนเองกับจีน ในประเด็นที่ละเอียดอ่อนดังกล่าว จีนมองข้อเรียกร้องที่กว้างขวางในทะเลจีนใต้ของการสร้างตำนานประจำชาติและความชอบธรรมทางการเมือง มากกว่าเหตุผลทางทหารหรือเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง มีบทวิเคราะห์ออกมาซึ่งดูเหมือนว่าจีนกำลังใช้ประโยชน์จากความวิตกกังวลทางเศรษฐกิจ และความเปราะบางที่เกิดจากภาษีของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างฉลาด โดยการเสนอการไกล่เกลี่ยในข้อพิพาทระดับภูมิภาค และในขณะเดียวกันให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรม เช่นโครงการ Belt and Road Initiative ข้อตกลงทางการค้าจีนวางตำแหน่งตนเองอย่างมีสนามเชิงยุทธศาสตร์ ทางด้านที่เป็นทางเลือกที่เสถียรและน่าเชื่อถือ แนวทางนี้ไม่ได้เพิ่มอำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์ของจีน แต่ยังทำให้ภูมิภาคพึ่งพาเศรษฐกิจจีนมากขึ้น ซึ่งสามารถแปลไปยังอิทธิพลทางการเมืองที่มีนัยสำคัญ ความกดดันทางเศรษฐกิจที่เกิดจากนโยบายการค้าของสหรัฐ สร้างช่องว่างเชิงยุทธศาสตร์ หรือความต้องการเร่งด่วนสำหรับความเสถียรทางเศรษฐกิจ ภายในภูมิภาค จีนกำลังก้าวเข้าสู่ช่องว่างนี้อย่างมีระบบโดยนำเสนอตนเองในฐานะหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่น่าเชื่อถือและผู้ไกล่เกลี่ยที่มีความสามารถ กลยุทธ์นี้มากกว่าการค้าขายเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจ เพื่อให้บรรลุอิทธิพลทางการเมืองที่ลึกซึ้ง และข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งเน้นย้ำถึงการแข่งขันของหลักที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือการทูตทางเศรษฐกิจ จีนกำลังแสดงให้เห็นว่าอำนาจทางเศรษฐกิจมหาศาลของเขาสามารถเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมาก เพื่อมีอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์โดยการเสนอวาทกรรมทางเศรษฐกิจ ซึ่งในบางกรณีถูกมองว่าทวีความรุนแรงจากนโยบายของสหรัฐทำให้ประเทศทั้งหลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าไม่ออกที่ซับซ้อน บังคับให้ต้องรักษาสมดุลอย่างระมัดระวังระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ที่มีนัยสำคัญที่ได้รับจากจีน กับการจัดตำแหน่งทางด้านความมั่นคง ซึ่งมักเป็นกับสหรัฐ การใช้ถ้อยคำครอบครัวเอเชียของจีนแม้จะดูเหมือนไม่มีอันตรายและครอบคลุม แต่เป็นวาทกรรมเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน การออกแบบของมันคือการส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในภูมิภาค ภายใต้การนำที่อย่างมีนัยยะของจีน และเพื่อกีดกันอิทธิพลตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งของสหรัฐ อย่างละเอียดอ่อนและมีประสิทธิภาพ นี่แสดงถึงรูปแบบการเป็นวาทกรรมต่อต้านการครอบงำที่พยายามกำหนดระเบียบภูมิภาคใหม่โดยมีจีนเป็นศูนย์กลาง แนวคิดครอบครัวเอเชียแม้จะดูเหมือนส่งเสริมความเป็นหนึ่งเดียวและค่านิยมร่วมกัน ดันเตวางตำแหน่งจีนไว้ในฐานะผู้นำธรรมชาติในครอบครัวภูมิภาคนี้ ดันการสนับสนุนอย่างชัดเจนต่อต้านการครอบงำซึ่งเป็นการอ้างอิงอย่างชัดเจนแต่โดยอ้อมกับจีนกำลังพยายามกำหนดพารามิเตอร์ที่ยอมรับได้ของระเบียบระดับภูมิภาคและลดความชอบธรรมของการมีส่วนร่วมของมหาอำนาจภายนอกนี่แสดงให้เห็นว่าแนวทางทางการทูตของจีนไม่ได้เพียงแก้ไขข้อพิพาทในทันที แต่กำลังปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ระดับภูมิภาคพันธมิตรและสถาปัตยกรรมทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างพื้นฐาน มันเป็นกลยุทธ์อำนาจละมุนที่มีวัตถุประสงค์ภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจน คือการลดอิทธิพลของสหรัฐและสร้างจีนเป็นศูนย์กลาง ความสำเร็จที่สุดของกลยุทธ์นี้ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกอาเซียนอื่นๆ เปิดรับวาทกรรมนี้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับสหรัฐ หรือยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับการยืนหยัดอัตลักษณ์ของจีนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ มาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ